ผมถามคุณตรงๆเลยนะครับ คุณอยากย้ายประเทศไหมครับ และถ้าคุณอยากย้าย เหตุผลอะไรที่ทำให้คุณอยากย้ายครับ มันคงมีคำตอบที่ผุดขึ้นมาเต็มหัวคุณไปหมดเลยใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูวิธีการย้ายประเทศว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง และอะไรคือสิ่งที่เราต้องรับมือกับการวางแผนครั้งใหญ่ครั้งนี้ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของเรา ผมมีเกมสร้างเมืองมาให้ทุกคนเล่นครับ โดยที่เมืองนี้จะเติบโตได้จากจำนวน Subscribe หากใครสนใจมาร่วมสร้างเมืองด้วยกัน กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ และเข้า channel ของเรามากด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ขั้นตอนการย้ายประเทศกันนะครับ ว่ามีอะไรที่เราต้องดูและวางแผนยังไงบ้าง คือก่อนที่เราจะย้ายประเทศเนี่ยคำถามแรกเลยที่ผมอยากจะถามคุณก็คือ คุณอยากจะย้ายไปประเทศอะไรครับ ถ้าคุณยังนึกไม่ออก ผมได้เตรียม สิบ ประเทศที่จัดอันดับมาแล้วว่าประชากรที่อยู่ในประเทศนั้นเนี่ยมีความสุขมากที่สุดในโลกดังต่อไปนี้เลยครับ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าประเทศอะไรที่เราจะไป มันไม่ใช่ว่าเราจะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ไปได้ทันทีเลยนะครับ หรือว่าแค่เก็บข้าวของไปหางานทำที่นู่นเช่าห้องพักดีๆ แล้วก็เริ่มทำงานเลย มันมีเรื่องที่เราต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจมันประมาณ หก ข้อหลักๆครับ ไปดูกันเลย หนึ่งเลยครับ ต้นทุนที่เรามีอยู่ตอนนี้ เทียบกับค่าครองชีพที่นู่นแล้วเนี่ย เราอยู่ได้กี่เดือน อย่างต่ำก็ควรจะ หก เดือนนะ ข้อที่สอง ค่าครองชีพที่นู่นเนี่ยหนักไหมสำหรับเรา ถ้าเกิดว่าในแต่ละวันเนี่ยเราต้องกินข้าวมื้อละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ทุกมื้อ เราโอเคกับมันไหมครับ ข้อที่สาม ภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า เพราะเราอาจจะต้องเรียนรู้ภาษาท้องถิ่นของเขาด้วย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรา ข้อที่สี่ ชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเราโอเคหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินอาหารไทยเลย มันจะมีเรื่องของค่าแฟต คอเลสเตอรอลต่างๆ ที่เราต้องคำนึงถึงด้วยนะข้อที่ห้า การเปิดกว้างให้ประเทศอื่นเข้าไปทำงาน ประเทศนั้นที่เราเลือกไว้เนี่ยมีความยากง่ายขนาดไหน และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่หก ความยากง่ายต่อการขอวีซ่าถาวร เรื่องนี้ต้องศึกษาอย่างละเอียดเลย คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าประเทศอะไรที่เราอยากไปเนี่ยเราต้องเตรียมการอะไรบ้าง ขั้นตอนต่อมาคือให้เราดูว่ามีทางไหนบ้างที่เราจะสามารถย้ายเข้าไปในประเทศนั้นๆ การย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศ ทุกอย่างจะต้องดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของสถานทูตและกฎหมายในประเทศนั้นๆ โดยวิธีการที่เร็วที่สุดก็คือ หนึ่ง เริ่มจากการไปเรียนอาจจะเป็นปริญญาตรีหรือปริญญาโท เพื่อให้เราได้ทดลองการใช้ชีวิต และมีประวัติว่าเราเคยไปอยู่ที่นั่นมาแล้ว สอง สำหรับคนที่งบเยอะและมีเงินเยอะ หากเข้าไปในฐานะนักลงทุนก็ได้เช่นกัน สาม ถ้าหากคุณใฝ่ฝันไว้ว่าอยากจะมีสามีเป็นฝรั่งสักคนในชีวิต นี่เป็นโอกาสดีครับ เพราะถ้าคุณได้แต่งงานกับคนที่มีสัญชาตินั้นๆแล้วเนี่ย มันจะง่ายเลยทีเดียวแหละ ข้อที่สี่ การมีญาติทางสายเลือดเป็นคนยื่นขอวีซ่าถาวรให้ และข้อที่ห้า ขอวีซ่าถาวรได้จากการรับใช้ชาติ หรือช่วยราชการของประเทศนั้นๆ ทั้งนี้ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีกฎหมายเรื่องของการต้อนรับประเทศอื่นๆ ให้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศของเขาแตกต่างกันออกไป เราอาจจะต้องศึกษาแบบลึกและเข้าใจมากขึ้น เพราะการย้ายของเราครั้งนี้ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมของคุณตอนนี้ก็ได้นะ